ต่อไปขอเชิญคุณประสิทธิ์ ปัทมผดุงศักดิ์ครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมประสิทธิ์ ปัทมผดุงศักดิ์ผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลปทุมธานีเขต 7ครับ วันนี้ผมขอร่วมอภิปรายสนับสนุนขอให้ตั้งกมธ.วิสามัญนะครับศึกษาเกี่ยวกับการโอนธุรกิจกองทัพนะครับให้รัฐบาล เมื่อพูดถึงกองทัพนะครับหรือธุรกิจกองทัพเนี่ยข้างในเรานะครับเหมือนแดนสนธยาเหมือนเมืองลับแลเลยนะครับประชาชนไม่เคยรับรู้เลยว่ากองทัพทำอะไรบ้างบริหารธุรกิจยังไงกำไรขาดทุนเท่าไหร่นะครับไม่เคยต้องทำรายงานส่งใครเลยนะครับ แต่พรรคก้าวไกลของเรานะครับก็ได้ประเมินว่ากองทัพจะมีกำไรแต่ละปีประมาณ 50,000 ล้านบาทนะครับ และถ้าถามว่าทำไมก้าวไกลนะครับถึงมีปัญหากับกองทัพถึงคอยจับผิดกองทัพ จริงๆแล้วคำตอบง่ายๆเลยนะครับเราไม่ได้จับผิดกองทัพนะครับแต่เราต้องการความโปร่งใสในทุกๆองค์กรนะครับไม่ใช่เฉพาะแต่กองทัพนะครับ เหมือนท่านรองประธานสภานะครับที่มีนโยบายสภาโปร่งใสตรวจสอบได้เหมือนกันเลยนะครับ ในเรื่องใดที่ไม่โปร่งใสเราก็จะทำให้โปร่งใสสิ้นข้อสงสัยกับประชาชน ในเรื่องของสนามกอล์ฟธูปะเตมีย์นะครับเป็นพื้นที่ที่อยู่ในลำลูกกาเป็นพื้นที่ที่ผมอาศัยอยู่แล้วก็ขับรถผ่านทุกวันนะครับ ตอนขณะนี้เป็นสนามกอล์ฟที่นำมาใช้ประโยชน์เฉพาะกลุ่ม ถ้าเราเรียกตามภาษาชาวบ้านก็กลุ่มอีลิทหรือกลุ่มผู้มีอันจะกินนะครับเพราะสนามกอล์ฟแน่นอนว่าชาวบ้านทั่วไปไม่สามารถเข้าไปจ่ายเงินตีกอล์ฟแน่ๆไม่ใช่กีฬาของชาวบ้าน แต่ชาวบ้านในละแวกนั้นนะครับเป็นคนหาเช้ากินค่ำเป็นคนชั้นกลางเป็นคนรายได้น้อยนะครับไม่ใช่คนมีอันจะกินนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงสนับสนุนนะครับให้นำสนามกอล์ฟตรงนี้มาทำเป็นสถานสาธารณะนะครับสวนสาธารณะคล้ายๆกับสวนลุมก็ได้นะครับให้ประชาชนเข้าไปออกกำลังกายเข้าไปวิ่งนะครับเป็นปอดของคูคตเป็นปอดของคนลำลูกกานะครับท่านประธานรู้ไหมครับว่าลำลูกกาเนี่ยขึ้นชื่อว่ามีฝุ่นพิษเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับลำลูกกาเรามีฝุ่นพิษเป็นอันดับ1อันดับ2ของประเทศไทยมาโดยตลอดนะครับแล้วเราไม่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่ถ้าเราได้สวนสาธารณะตรงนี้นะครับมาทำเป็นต้นไม้ใหญ่เป็นปอดของคนลำลูกกาก็จะดีมากๆเลยนะครับสำหรับพวกเราชาวลำลูกกานะครับแล้วเมื่อเราพูดถึงธุรกิจกองทัพนะครับก็ต้องพูดถึงนโยบายของพรรคก้าวไกลนะครับที่เราจะให้มีรัฐสวัสดิการ รัฐสวัสดิการของเราเนี่ยต้องใช้เงินประมาณปีละ 650,000 ล้านบาทนะครับถ้าเราได้จัดสรรบางส่วนของธุรกิจกองทัพนะครับกำไรตรงนี้นำมาเป็นรัฐสวัสดิการก็จะช่วยเหลือประชาชนได้มากเลยนะครับ ท่านประธานครับผมเข้าใจดีนะครับว่าทหารมีหน้าที่รักษาความมั่นคงทหารทำงานหนักนะครับควรจะได้รับสวัสดิการ สวัสดิการเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหาของก้าวไกลเลยนะครับแต่ปัญหาคือว่า กำไรของกองทัพควรจะต้องรายงานควรจะต้องนำส่งคลังนะครับและเมื่อจะนำไปใช้เป็นสวัสดิการก็ทำเรื่องขอเบิกงบประมาณเข้ามานะครับเพื่อให้เกิดความโปร่งใสเกิดความสง่างามในกองทัพนะครับ ธุรกิจกองทัพมีหลายแบบอย่างที่สสเบญจาแสงจันทร์ได้พูดไปนะครับสนามม้าสนามมวยสนามกอล์ฟคลื่นทีวีวิทยุพลังงานมีมากมายเลยนะครับแต่ทำเหมือนธุรกิจส่วนตัว ทำให้ประชาชนก็สงสัยมาตลอดนะครับว่าทำไมจึงต้องมีความลับขนาดนี้นะครับเมื่อก้าวไกลต้องการให้มีความโปร่งใสตรงนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทหารและกองทัพก็จะมีความสง่างามนะครับมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีสวัสดิการให้กับทหารชั้นผู้น้อยอย่างเป็นธรรมนะครับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ดีของประเทศไทยไม่ใช่เหรอครับประชาชนตรวจสอบได้ประชาชนมีความสุขกับการที่ทหารสามารถที่จะแจกแจงชี้แจงรายได้ของตัวเองได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นผลประโยชน์กับประชาชนและก็กองทัพเองด้วยนะครับ และสวัสดิการของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเอาไวๆก็คือว่าคนชรา 60 ปีขึ้นไปได้ 3,000 บาทต่อเดือนเด็กเล็กได้ 1,200 บาทมีสิทธิ์ลาคลอดมีศูนย์เด็กเล็กใกล้บ้านมีอาหารฟรีรับส่งเด็กนักเรียนนะครับคูปองให้เด็กไปเรียนเสริมมีการ reskill ให้กับคนทำงานนะครับคนทำงานที่อยากเปลี่ยนงานก็สามารถไปเรียน reskill ได้ฟรีนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีสวัสดิการให้กับประกันสังคมทุกอาชีพสิ่งเหล่านี้นะครับถ้าเรานำ รายได้จากกองทัพมาช่วยเจียดให้กับประชาชนก็จะทำให้ประชาชนมีความสุขไปด้วยพร้อมๆกับกองทัพแล้วเมื่อเราทำสิ่งเหล่านี้ได้สำเร็จนะครับการจัดสรรสวัสดิการทหารชั้นประทวนก็จะได้รับชั้นสัญญาบัตรและนายทหารก็จะได้รับอย่างเท่าเทียมกันอย่างมีความยุติธรรมนะครับประชาชนก็ได้ความเป็นธรรมด้วยได้เงินได้สวัสดิการด้วยทหารทุกระดับก็จะมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกับประชาชนครับท่านประธานขอบคุณครับ